ในปีหน้าครับตลาดหุ้นสหรัฐจะไปต่อแล้วก็ S&P 500 เนี่ยจะขึ้นไปแตะระดับ 7,500 จุดได้จากระดับปัจจุบันที่อยู่ที่ประมาณ 6,800 จุด
เหนือกว่าการลดหย่อนภาษีคือการสร้างโอกาสรับผลตอบแทนที่ดี กับ rmf ของบลจกรุงศรีทั้งกองทุนทองคำหุ้นโลก และหุ้นปันผล ลงทุนง่าย เริ่มต้น 500 บาท ผ่านแอป Access Mobile ของบลจกรุงศรี
เริ่มต้นกันนะครับกับมุมมองของ Morgan Stanley ก่อนครับที่เขาบอกว่ามีโอกาสที่ผลประกอบการนะครับจะเติบโตได้อย่างสดใสคุณไมเคิลวิลสันเนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้านักกลยุทธ์ของ Morgan Stanley ระบุนะครับว่ามีสัญญาณชัดเจนเลยครับว่าการฟื้นตัวของกำไรเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้ดีแล้วก็บริษัทของอเมริกานะครับกำลังจะมีผลประกอบการที่สดใสไปอย่างต่อเนื่องเขาบอกว่าแรงกดดันจากเฟดนะครับแล้วก็ภาวะ government shutdown เนี่ยจะคลี่คลายไปทำให้ตอนนี้แนวโน้มหลักของปี 2026 จะยังคงเดินหน้าปรับตัวเติบโตต่อไปได้ครับ ส่วน UBS แล้วก็ Oppenheimer นะครับก็บอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐจะได้รับผลบวกจากผลประกอบการที่แข็งแกร่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี AI แล้วก็ Bloomberg Intelligence นะครับก็ระบุว่ากำไรไตรมาสที่ 3 เนี่ย เติบโตนะครับเกือบ 15% สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ ดัชนีของ Citigroup นะครับก็ชี้ให้เห็นว่าตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมนักวิเคราะห์มีการปรับประมาณการกำไรนะครับเพิ่มมากขึ้นซึ่งก็เป็นตัวสะท้อนถึงผลประกอบการมุมมองที่เป็นเชิงบวกในปีหน้าครับขณะที่ภาพในปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับธนาคาร UBS Group ครับออกมาปรับคาดการณ์ดัชนี S&P 500 แล้วนะครับโดยเขาปรับขึ้นมาเป็นเป้าหมาย 7,500 จุดในปีหน้าครับโดยเหตุผลมาจากกำไรที่แข็งแกร่งแล้วก็มีหุ้น AI นะครับหุ้นเทคเข้ามาหนุนนำด้วยโดยในบทวิเคราะห์ที่เผยแพร่เมื่อวานนี้เนี่ยบอกว่ากำไรของบริษัทใน S&P 500 นะครับจะโต 14.4% ในปี 2026 แล้วก็ครึ่งหนึ่งนะครับมาจากการเติบโตของภาคเทคโนโลยีว่าจะเป็นหุ้นในกลุ่ม AI นะครับ Magnificent Seven จาก Apple Microsoft Nvidia Amazon แล้วก็ Alphabet UBS ระบุนะครับว่าการเติบโตของภาคเทคเนี่ยตอนนี้เริ่มเห็นผลดีแล้วก็กระจายไปยังภาคส่วนอื่นๆแล้ว มีอุตสาหกรรมอื่นที่ได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับเช่นสินค้าอุปโภคบริโภคภาคบริการแล้วก็พลังงานสะอาดครับ แล้วก็การลงทุนนะครับจะเริ่มขยายตัวแล้วก็กระจายวงกว้างต่อไปเรื่อยๆ โดย UBS คาดว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยอาจจะเจอการชะลอตัวในช่วงสั้น 4-5 เดือนข้างหน้าที่เป็นผลมาจากภาษีนะครับแต่เชื่อว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะค่อยๆเร่งตัวหลังจากที่อัตราดอกเบี้ยลดลงไป แล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้นะครับกำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับเทคโนโลยี AI โดยเห็นได้จากนะครับการลงทุนในโครงสร้าง AI เนี่ยมีสัดส่วนสูงขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆต่อ gdp แล้วก็ดัชนี S&P 500 นะครับปัจจุบันเทรดกันอยู่ที่ PE ประมาณ 22 เท่า สูงกว่าค่าเฉลี่ย 5 ปี แต่นักวิเคราะห์จาก UBS ก็บอกนะครับว่า มันไม่จำเป็นต้องจบแบบฟองสบู่แตกครับเพราะว่าตลาดเนี่ยอาจจะขึ้นแรงในปี 2026 แล้วก็อาจจะนิ่งในปี 2027 ก็ได้ แต่กุญแจสำคัญก็คือให้ติดตามนะครับว่า รายได้จาก AI เนี่ยสามารถส่งผ่านจากภาคเทคโนโลยีไปสู่ภาคเศรษฐกิจอื่นได้มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นนะครับเขาก็เลยมองว่าในปีหน้าครับตลาดหุ้นสหรัฐจะไปต่อแล้วก็ S&P 500 เนี่ยจะขึ้นไปแตะระดับ 7,500 จุดได้จากระดับปัจจุบันนะครับวันนี้ที่อยู่ที่ประมาณ 6,800 จุดก็คือมีอัพไซด์ประมาณ 1,000 จุดครับ
UBS ถือว่า bullish มากทีเดียวนะ เพราะว่าโอ้โหบวกไปอีก 10% จากเลเวลปัจจุบันเลยนะครับ นั่นแปลว่าเป็นเคสที่แบบว่า bullish สุดๆไปเลยนะครับ เราไปดูกันนะ อะไรที่มันสนับสนุนการ bullish ได้บ้าง สิ่งสำคัญนะ เราพูดอยู่เสมอว่า ถ้าหากมีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรโดยนักวิเคราะห์เนี่ยตลาดหุ้นมักจะไปต่อได้ ซึ่งหลังงบประกาศออกมา ก็จะเห็นว่าในแต่ละสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรโดยนักวิเคราะห์เกิดขึ้นนะครับ โดยที่ งบผลประกอบการโดยรวมที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็คือมีเซอร์ไพรส์ทั้งในแง่ของยอดขาย แล้วก็เซอร์ไพรส์ทั้งในแง่ของ e a r n i n g สำหรับผลประกอบการที่ประกาศออกมาเกือบหมดแล้วของไตรมาสที่ 3 โดยถ้าเราไปดูกันนะฮะก็จะเห็นว่าเส้นกำไรนะ สำหรับปีนี้นะมันก็จะหมดปีแล้วการประมาณการมันก็เริ่มที่จะแฟลตแล้วก็คือคงที่แต่ของปีหน้านะเส้นสีเทาๆนะทุกคนจับตาดูตรงนี้นะมันมีการปรับเพิ่มประมาณการ แล้วก็ของปี 2027 ด้วยเช่นเดียวกันนะเริ่มที่จะมีการปรับเพิ่มประมาณการกำไร ก็เลยเป็นปัจจัยบวกในเชิงพื้นฐานที่ผลักดันให้ตลาดหุ้นเนี่ยยังยืนอยู่ในระดับสูงแบบนี้ได้ที่ PE ระดับ 22.7 เท่านั่นเองนะครับ
ซื้อขายกองทุนรวมง่าย ไม่ต้องเปิดหลายแอป Finnomena รวมให้ครบ 21 บลจ มากกว่า 1,700 กองทุนในแอปเดียว ดาวน์โหลดและเริ่มลงทุนได้เลยที่แอป Finnomena